สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่าน ก็พบกับลุงเจกับเรื่องเล่านิทานชาดก ว่าด้วยมโหสถบัณฑิต ผู้มากด้วยปัญญาบารมี ต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อมโหสถได้ทดลองสติปัญญาและความประพฤติต่างๆของนางอมร จนเป็นที่พอใจจึงขอ นางจากบิดามารดาแล้วพากลับไปกรุงมิถิลา เมื่อไปถึงมิถิลา ก็ยังคงทดลองใจนางอีก โดยแกล้งล่วงหน้าไปก่อน และแต่งกายงดงามรออยู่ที่บ้าน ให้คนพานางมาพบ พูดเกี่ยวพาราสีนาง แต่นางก็ไม่ยินดีด้วย มโหสถจึงพอใจ พาไปเข้าเฝ้าพระราชาและพระมเหสี พระราชาก็โปรดให้ทั้งคู่ได้แต่งงานอยู่กินกัน ต่อมาบัณฑิตทั้งสี่พยายามที่จะกลั่นแกล้งมโหสถด้วยประการต่างๆแต่ก็ไม่เป็นผล แม้ขณะที่พระราชา ทรงเข้าพระทัยผิด ขับไล่มโหสถออกจากวัง มโหสถก็ไม่ได้ขุ่นเคือง แต่ยังคงจงรักภักดีต่อพระราชา พระราชาก็ตรัสถามมโหสถว่า เขาเป็นผู้มีสติปัญญาหลักแหลมยิ่งนัก หากจะหวังช่วงชิงราชสมบัติจากตนก็ยอมได้ เหตุใดจึงไม่คิดร้ายต่อตน มโหสถตอบว่า บัณฑิตย่อมไม่ทำชั่วเพื่อให้ได้ความสุข สำหรับตน แม้จะถูกทับถมให้เสื่อมเสียจากลาภยศ ก็ไม่คิดสละธรรมะด้วยความหลงไหลในลาภยศหรือด้วยความรักความชัง บุคคลที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้ ย่อมไม่ควรหักกิ่งไม้นั้น เพราะจะเป็นชื่อว่าทำลายมิตร บุคคลที่ได้รับการเกื้อกูลหนุนอุปการะจากผู้ใด ย่อมไม่ควรทำให้ไมตรีนั้นเสียไปด้วยความโง่เขลาหรือความหลงในลาภยศ บุคคลผู้ครองเรือนหากเกียจคร้านไม่ ทำงานก็ไม่งาม นักบวชไม่สำรวมกายวาจาก็ไม่งาม พระราชาขาดความพินิจพิจารณาก็ไม่งาม บัณฑิตโกรธง่ายก็ไม่งาม ไม่ว่าบัณฑิตทั้งสี่จะกลั่นแกล้งมโหสถอย่างไร เขาก็สามารถเอาตัวรอดได้ทุกครั้ง และไม่ได้ตอบแทนความชั่วร้ายด้วยความชั่วร้าย เขากลับให้ความเมตตากรุณาต่อบัณฑิตทั้งสี่เสมอ นอกจากกระทำหน้าที่พิจารณาแก้ไขเรื่องราวปัญหาต่างๆเขายังได้เตรียมการป้องกันพระนครในด้านต่างๆให้พร้อมเสมอ คอยสืบข่าวว่าจะมีบ้านเมืองใดที่จะมาโจมตีเมืองมิถิลาหรือไม่ มีพระราชาองค์หนึ่งนามว่าจุลนีพรหมทัต ครองเมืองอุตรปัญจาล ประสงค์ที่จะทำสงครามแผ่เดชานุภาพ จึงทรงคิดการกับปุโรหิต ชื่อเกวัตพราหมณ์ หมายจะลวงเอากษัตริย์ร้อยเอ็ดพระนคร มากระทำสัตย์สาบานแล้วเอาสุราใส่ยาพิษให้กษัตริย์เหล่านั้นได้ดื่ม จะได้รวบรวมพระนครไว้ในกำมือของตน เมื่อมโหสถได้ทราบความลับจากนกแก้วที่ได้ส่งไป จึงหาทางช่วยเหลือกษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ด โดยที่กษัตริย์เหล่านั้นไม่รู้ตัว พระเจ้าจุลนีเห็นว่ามิถิลาเป็นเมืองเดียวที่ไม่ยอมทำสัตย์สาบาน จึงยกทัพใหญ่มุ่งมาโจมตีมิถิลา มีปุโรหิตเป็นที่ปรึกษาใหญ่ แต่ไม่ว่าจะโจมตีด้วยวิธีใด มโหสถก็รู้ทัน แต่สามารถโต้ตอบและแก้ไขได้ทุกครั้ง ในที่สุดพระเจ้าจุลนีก็ส่งปุโรหิตมาประลองปัญญา ทำสงครามทำกับมโหสถ มโหสถออกไปพบปุโรหิต โดยนำเอาแก้วมณีมีค่าคนเมืองไปด้วย แกล้งบอกว่าจะยกให้ปุโรหิต แต่เมื่อส่งให้ก็วางที่ปลายมือของปุโรหิต ปุโรหิต เกรงว่าแก้วมณีจะตก จึงก้มรับ แต่ก็ไม่ทัน แก้วมณีตกลงไปที่พื้น ปุโรหิตก้มเก็บลงด้วยความโลภ มโหสถจึงกอดคอปุโรหิตไว้ แล้วผลักให้กระเด็น ให้ทหารล้อมประกาศว่า ปุโรหิตก้มลงกราบมโหสถ แล้วถูกผลักด้วยความรังเกียจ บรรดาทหารของพระเจ้าจุลนีมองเห็นแต่ภาพปุโรหิตก้มลงแทบเท้า แต่ไม่รู้ว่าก้มลงด้วยเหตุใด ก็เชื่อตามที่ทหารของมโหสถเป่าประกาศ พากันกลัวอำนาจมโหสถ พากันถอยหนีไปไม่เป็นกระบวน กองทัพพระเจ้าจุลนีก็แตกพ่ายไป ปุโรหิตคิดพยาบาทมโหสถอยู่ไม่เจือจาง จึงวางอุบายให้พระเจ้าจุลนี ส่งทูตไปทูลพระเจ้าวิเทหราชว่าจะขอทำสัญญาไมตรี และขอถวายพระราชธิดาให้เป็นพระชายา พระเจ้าวิเทหราชทรงมีความยินดีจึงตอบรับเป็นไมตรี พระเจ้าจุลนีก็ขอให้พระเจ้าวิเทหราชเสด็จมาอุตรปัญจาล มโหสถพยายามทูลคัดค้านแต่พระองค์ก็ไม่ฟัง มโหสถก็เสียใจว่าพระราชาลุ่มหลงในสตรี แต่ก็ยังคงจงรักภักดี จึงคิดจะแก้อุบายของพระเจ้าจุลนี มโหสถ ทูลอนุญาต ไปจัดเตรียมที่ประทับให้กับพระราชาอาคันตุกะ ในเมืองอุตรปัญจาล ก็ได้รับอนุญาต มโหสถจึงให้ผู้คนไปจัดสร้างวังอันงดงาม และที่สำคัญคือ จัดสร้างอุโมงค์ใต้ดินให้เป็นทางเดินภายในอุโมงค์ประกอบไปด้วยกลไกและประตูลับต่างๆซึ่งซับซ้อนอยู่มากมาย เมื่อสร้างเสร็จแล้วมโหสถจึงทูลเชิญให้พระราชาวิเทหราชเสด็จไปยังอุตรปัญจาล ขณะที่พระเจ้าวิเทหราชประทับอยู่ในวัง รอที่จะอภิเษกกับพระธิดาของพระเจ้าจุลนี พระเจ้าจุลนีก็ยกกองทหารมาล้อมวังไว้ มโหสถซึ่งเตรียมการไว้แล้ว ก็ลอบลงไปทางอุโมงค์เข้าไปในปราสาทพระเจ้าจุลนี ทำอุบายหลอกเอาพระชนนีพระมเหสีพระราชบุตรและพระราชธิดา ของพระเจ้าจุลนีมาขังไว้ในวังที่สร้างขึ้น แล้วก็แกล้งเข้าเฝ้าพระเจ้าวิเทหราช พระเจ้าวิเทหราชตกพระทัยว่ากองทหารมาล้อมวัง ทรงตรัสปรึกษามโหสถ มโหสถจึงเตือนพระราชาว่า ตนได้กราบทูลห้ามไม่ให้ทรงประมาท แต่ก็ไม่ได้ทรงเชื่อ พระราชธิดาพระเจ้าจุลนีนั้นก็เหมือนเหยื่อที่นำมาตกปลา การทำไมตรีกับผู้ที่ไม่มีศีลธรรม ย่อมนำความทุกข์มาให้ธรรมดา บุคคลผู้มีปัญญาไม่พึงทำไมตรีสมาคมกับบุคคลผู้ไม่มีศีล ซึ่งเปรียบเสมือนงู ไว้วางใจไม่ได้ ย่อมนำความเดือดร้อนมาสู่ไมตรีนั้น ไม่มีทางสำเร็จได้ พระเจ้าวิเทหราชทรงเสียพระทัยที่ไม่ทรงเชื่อคำทัดทานของมโหสถแต่แรก มโหสถนำพระเจ้าวิเทหราชไปพบพระชนนีพระมเหสีและพระโอรสราชธิดาของพระเจ้าจุลนี ที่ตนได้นำมาขังไว้ในอุโมงค์ใต้ดิน และจัดการให้กองทหารที่เตรียมไว้นำกษัตริย์ทั้งหลายกลับไปมิถิลา ส่วนตัวเองอยู่เผชิญหน้ากับพระเจ้าจุลนี พระเจ้าจุลนีเสด็จมาประกาศว่าจะจับพระเจ้าวิเทหราช มโหสถจึงบอกให้ทรงทราบว่า พระเจ้าวิเทหราชเสด็จกลับมิถิลา พร้อมด้วยพระราชวงศ์ของพระเจ้าจุลนี พระเจ้าจุลนีก็ตกพระทัย กล่าวว่าพระญาติวงศ์ของพระองค์จะเป็นอันตราย มโหสถทูลว่าไม่มีผู้ใดทำอันตราย จึงทูลเชิญพระเจ้าจุลนีทอดพระเนตรวังและอุโมงค์ที่จัดเตรียมไว้อย่างวิจิตรงดงาม ในขณะที่พระเจ้าจุลนีกำลังเพลิดเพลิน มโหสถก็ปิดประตูกลทั้งหมด และหยิบดาบที่ซ่อนไว้ทำทีท่าว่าจะตัดพระเศียรของพระเจ้าจุลนี พระองค์ทรงตกพระทัยกลัวมโหสถ มโหสถจึงทูลว่าตนจะไม่ทำร้ายพระราชา แต่จะฆ่าตนเพราะแค้นใจ ตนจะถวายดาบนี้ให้พระเจ้าจุลนีเห็นมโหสถส่งดาบถวาย ก็ทรงได้สติ เห็นว่ามโหสถนอกจากจะประกอบด้วยความมีสติปัญญาประเสริฐแล้ว ยังเป็นผู้ที่ไม่มีจิตใจมุ่งร้ายพยาบาทผู้ใด พระองค์จึงตรัสขออภัยที่ได้เคยคิดร้ายต่อเมืองมิถิลา และต่อพระเจ้าวิเทหราช มโหสถทูลลากลับเมืองมิถิลา จัดให้กองทหารนำพระชนนีพระมเหสีและพระราชบุตรของพระเจ้าจุลนี กลับไปยังอุตรปัญจาล ส่วนพระราชธิดานั้นประทับอยู่มิถิลาในฐานะพระชายาของพระเจ้าวิเทหราช พระเจ้าจุลนีตรัสขอให้มโหสถมาอยู่กับพระองค์ มโหสถทูลว่าตนรับราชการรุ่งเรืองในราชสำนักของพระเจ้าวิเทหราช ผู้เป็นเจ้านายของตน ตนไม่อาจไปอยู่ที่อื่นได้ หากเมื่อใดที่พระเจ้าวิเทหราชสวรรคต ตนจะไปอยู่เมืองอุตรปัญจาล รับราชการอยู่ในราชสำนักของพระองค์ เมื่อพระเจ้าวิเทหราชทรงสิ้นพระชนม์ มโหสถก็ทำคำ มโหสถก็ทำตามที่ลั่นวาจาไว้ คือไปรับราชการอยู่กับพระเจ้าจุลนี และยังถูกกลั่นแกล้งจากปุโรหิตคู่ปรับเก่า แต่มโหสถก็เอาตัวรอดได้ทุกครั้ง มโหสถนอกจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดแล้ว ยังประกอบด้วยคุณธรรมอันประเสริฐ มีความสุขุมรอบคอบ ไม่ได้ลุ่มหลงในลาภยศสรรเสริญ ดังนั้น มโหสถจึงได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นบัณฑิต ผู้ที่มีความรู้อันลึกซึ้ง มีสติปัญญาประกอบด้วยคุณธรรมอันประเสริฐ ทำให้ผู้ที่มีสติปัญญา ประพฤติปฏิบัติในการที่ถูกที่ควร ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่านิทานชาดกว่าด้วยมโหสถบัณฑิตผู้มากด้วยปัญญาบารมี ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับในวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา แล้วเราจะมาพบกันกับชาดกในตอนต่อไปสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ